สวัสดีครับพบกับผมเบียร์ OFFSIDE อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงศูนย์หน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ดาร์วิน นูนเยซ ดาร์วิน นูนเยซครับ ศูนย์หน้าตัวใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลครับ มีประวัติส่วนตัวดังนี้ ชื่อเต็มนะครับคือดาร์วิน กาเบรียล นูนเยส ริเบโร เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 1999 ที่เมืองอาร์ติกาส ประเทศอุรุกวัยนะครับ ส่วนสูง 187 เซนติเมตร ปัจจุบันอายุ 23 ปีครับ เส้นทางค้าแข้งนะครับสโมสรแรกนะครับก็คือสโมสรเปนยารอนะครับ สโมสรเปนยารอเนี่ยเป็นสโมสรในลีกสูงสุดนะครับของประเทศอุรุกวัย โดยนูนเยสเนี่ยเริ่มลงเล่นในฤดูกาลแรกนะครับปี 2017 ฤดูกาลแรกเนี่ยได้โอกาสลงสนามไปเพียง 1 เกมเท่านั้นนะครับและแน่นอนว่ายังทำประตูไม่ได้นะครับส่วนฤดูกาลที่2นะครับก็คือปี 2018 นะครับนูนเยสเนี่ยได้โอกาสลงสนามเพิ่มเป็น 13 เกมทำได้ 1 ประตูนะครับส่วนฤดูกาลที่3นะครับคือปี 2019 ลงสนามไปทั้งสิ้น 8 เกมทำไป 3 ประตูนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยคือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับเปนยารอนะครับก่อนที่เส้นทางการค้าแข่งในยุโรปของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในปีถัดมานะครับทำให้บทสรุป 3 ปีนะครับของนูนเยสกับเปนยารอเนี่ยคือลงสนามไปทั้งสิ้น 22 เกมนะครับทำได้ 4 ประตูครับสำหรับสโมสรแรกของนูนเยสนะครับในยุโรปก็คือสโมสรอัลเมเรียนะครับในปี 2019 ครับสโมสรอัลเมเรียเนี่ยซึ่งขณะนั้นครับกำลังเล่นในลีกา 2 ของสเปนนะครับตัดสินใจซื้อนะครับดาร์วิน นูนเยซจากเปนยารอเนี่ยด้วยค่าตัวถึง 11.7 ล้านยูโรครับและนี่ครับคือจุดเริ่มต้นของความยอดเยี่ยมนะครับเมื่อนูนเยสเนี่ยโชว์ฟอร์มในลีกา 2 ได้อย่างยอดเยี่ยม ลงสนามไป 30 เกมครับพร้อมกับทำไปถึง 16 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาเล่นในยุโรปเป็นปีแรกอย่างเขา ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ในลีกา 2 เนี่ยครับแต่นั่นครับก็ดีพอนะครับที่ทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยไปเตะตาแมวมองของสโมสรที่มันใหญ่ยิ่งขึ้น อย่างเบนฟิก้าสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกโปรตุเกสนะครับโดยเบนฟิก้าเนี่ยครับยอมทุ่มเงินถึง 34 ล้านยูโรนะครับในการคว้านูนเยสเข้าร่วมทีม คราวนี้ครับเขาได้ย้ายมาอยู่สโมสรที่ใหญ่กว่าเดิมครับอย่างเบนฟิก้าเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากลีกา 2 สเปนนะครับไปสู่ระดับลีกสูงสุดของโปรตุเกสแน่นอนว่าการย้ายลีกลงเล่นเนี่ยและการลงเล่นในระดับที่มันสูงขึ้นเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่บ้างนะครับโดยฤดูกาลแรกครับในฤดูกาล 2020 นูนเยสเนี่ยลงสนามให้กับเบนฟิก้าทุกรายการทั้งสิ้น 44 เกมทำไป 14 ประตู โดยแยกเป็นแต่ละรายการนะครับดังนี้เกมลีกครับลงสนามไป 29 เกมทำไป 6 ประตูยูโรปาลีกครับลงไป 7 เกมทำไป 5 ประตู และบอลถ้วยอื่นๆนะครับในประเทศลงไปทั้งสิ้น 8 เกมทำไป 3 ประตู ส่วนปี 2021 ครับเป็นฤดูกาลที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยแจ้งเกิดในสายตาแฟนบอลได้อย่างเต็มตัวนะครับโดยเฉพาะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่นูนเยสเนี่ยพาเบนฟิก้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับก่อนพ่ายกับลิเวอร์พูลไป โดยปีนี้เนี่ยครับนูนเยสมีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับลงสนามให้กับเบนฟิก้าไปทั้งสิ้น 41 เกมทำไป 34 ประตูนะครับ โดยแยกเป็นแต่ละรายการดังนี้นะครับ เกมลีกครับลงสนามไป 28 เกมทำไป 26 ประตูนะครับ พร้อมกับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกโปรตุเกสอีกด้วยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับลงสนามไป 10 เกมทำไป 6 ประตู แล้วก็บอลถ้วยในประเทศนะครับลงสนามไป 3 เกมทำไป 2 ประตู ในฤดูกาล 2021 เนี่ยครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับชื่อของนูนเยสเนี่ยถูกพูดถึงในวงกว้างเป็นอย่างมากนะครับทั้งจากผลงานในเกมลีกและยิ่งการได้เห็นเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยครับยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตัวเขาเนี่ยสามารถลงเล่นในแมตช์ระดับสูงได้ และก็สามารถสร้าง impact ให้กับทีมได้นะครับมีการเปิดเผยในภายหลังออกมาครับว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับเวสต์แฮมครับได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 42 ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวนูนเยสแต่การเจรจาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากทางฝั่งเบนฟิก้าเองเนี่ยเชื่อว่าหากพวกเขาเก็บนูนเยสไว้ขายเมื่อจบฤดูกาลได้เนี่ยแล้วยิ่งการที่นูนเยสนะครับมีผลงานที่ดีมากในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะทำให้มูลค่าในการย้ายทีมนะครับของนูนเยสเนี่ยเมื่อจบฤดูกาลเนี่ยสูงกว่าราคาที่เวสต์แฮมเคยยื่นมาอย่างแน่นอนทำให้บทสรุป 2 ปีของนูนเยสกับเบนฟิก้านะครับลงสนามไปทั้งสิ้น 85 เกมนะครับทำไป 48 ประตูครับเข้าไปทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับเมื่อพวกเขาได้เห็นผลงานของนูนเยสเนี่ยเมื่อคราวที่พบกันเองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา ประกอบกับการที่ซาดิโอมาเน่เนี่ยครับต้องการย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกทำให้ลิเวอร์พูลครับต้องมองหาผู้เล่นแนวรุกคนใหม่เข้ามาทดแทน ในที่สุดครับพวกเขาเริ่มมาที่ดาร์วินนูนเยสหลังจากเจรจาซื้อขายกันแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับตกลงจ่ายค่าตัวของดาร์วินนูนเยสนะครับที่ 75 ล้านยูโรทำให้นูนเยสครับเข้ามาเป็นแนวรุกคนใหม่ของทีมในฤดูกาล 2022 ทันที โดยเจ้าตัวเลือกสวมเสื้อหมายเลข 27 นะครับให้กับลิเวอร์พูล เจาะลึกสไตล์การเล่นนะครับ ดาร์วิน นูนเยสครับมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วนะครับนูนเยสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ดูรูปร่างสูงใหญ่นะครับเนื่องจากมีส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตรนะครับแต่ทว่าเขากลับไม่ได้มีปัญหาเรื่องความเร็วแต่อย่างใดนะครับกลับกลายเป็นหนึ่งในจุดแข็งของเจ้าตัวไปเลยนะครับเมื่อมีการเก็บสถิติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่ผ่านมานะครับนูนเยสเนี่ยเคยวิ่งนะครับโดยทำความเร็วสูงสุดเอาไว้เนี่ยถึง 36.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยครับมันสูงกว่านักเตะที่วิ่งเร็วหลายๆคนนะครับยกตัวอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์เคยทำไว้ 33.5 นะครับคายวอลเกอร์ลีลอยซาเน่คิลิอันเอ็มบัปเป้นะครับทำไว้ที่ 34.9 สามารถเล่นได้ทั้งการเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าศูนย์หน้าตัวต่ำและปีกซ้ายครับชอบฉีกลงมารับบอลจากทางด้านซ้ายครับดาร์วิน นูนเยสนะครับจริงอยู่ที่รับบทศูนย์หน้าแต่เวลาลงสนามจริงครับเขาชอบพาตัวเองมาอยู่บริเวณฝั่งซ้ายบ่อยมากเพื่อลงมารับบอลนะครับหากไม่ลงมารับบอลเนี่ยก็ทำให้กองหลังประกบติดแน่นจนไม่สามารถได้บอลได้เลยนะครับอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการลงมารับบอลริมเส้นเนี่ยก็คือมันอาจทำให้คู่เซนเตอร์แบ็กนะครับอย่างน้อย1คนเนี่ยอาจต้องตามออกมาประกบนูนเยสและนั่นเองครับที่ทำให้เกิดพื้นที่ว่างขึ้นเพื่อให้เพื่อนเนี่ยสามารถสอดขึ้นไปทำประตูได้ด้วยอีกหนึ่งลูกเก่งของนูนเยสนะครับที่มักทำได้อยู่บ่อยเนี่ยก็คือการลงมารับบอลจากด้านซ้ายครับแล้วตัดเข้ามาบริเวณกรอบเขตโทษจากนั้นก็หาจังหวะในการทำประตู นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับนูนเยสทำประตูลักษณะนี้ครับได้ถึง 5 ประตูนะครับโดยหนึ่งในนั้นคือการยิงใส่บาร์เซโลนาด้วยครับในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหาจังหวะโหม่งทำประตูเก่งครับด้วยส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตรนะครับถือว่าเหมาะสมมากๆกับการรับบทศูนย์หน้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่มาต้องเจอกับกองหลังที่ทั้งแข็งแกร่งและก็สูงใหญ่โดยจากสถิติในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนูนเยสเนี่ยโหม่งทำประตูได้ถึง 6 ประตูครับถือว่ามากที่สุดในลีกโปรตุเกสเลยทีเดียว
ข้อต่อไปนะครับในจังหวะเล่นเกมรับมักจะยืนเป็นตัวบนสุดให้กับทีมในจังหวะที่ทีมกำลังเล่นเกมรับนะครับตามแท็กติกแล้วเนี่ยนูนเยสนะครับเป็นศูนย์หน้าเนี่ยก็ต้องอยู่ในลายที่บนสุดของทีมไว้อยู่แล้วเพื่อไว้สำหรับเป็นเป้านะครับให้เพื่อนในการเล่นเกมสวนกลับและนี่ครับคืออีกหนึ่งจุดเด่นของเขานูนเยสนะครับเป็นนักเตะที่เล่นกับลายล้ำหน้าได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งการที่นักเตะที่มีไหวพริบตรงจุดนี้ดีเนี่ยจะทำให้ทีมนะครับได้ประโยชน์มากๆในการเล่นเกมสวนกลับเพราะเมื่อถึงจังหวะสวนกลับเนี่ยทีมที่เป็นฝ่ายตัดบอลได้เนี่ยแล้วสวนกลับเนี่ยจะมีพื้นที่ให้เล่นเป็นอย่างมาก ประกอบกับการที่ฝ่ายรุกนะครับก็มักจะเหลือเพียงแค่คู่เซนเตอร์แบ็กทิ้งไว้ ซึ่งนั่นเองครับเป็นจุดที่นูนเยสและเบนฟิก้าเนี่ยใช้เล่นงานคู่ต่อสู้มานักต่อนักแล้วจากจำนวนประตูที่นูนเยสนะครับทำได้จากทุกรายการทั้งหมดในฤดูกาลนี้นะครับ มีถึง 34.5% นะครับที่เป็นประตูที่ได้มาจากการเล่นแบบสวนกลับเร็วนะครับ ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยมี speed ที่จัดอยู่แล้วบวกกับการมีร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับและการเล่นกับลายล้ำหน้าที่เก่งทำให้นูนเยสครับถือได้ว่าเป็นศูนย์หน้าที่มีความยืดหยุ่นสูงมากคือเล่นได้ทั้งการยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับทีมในขณะที่กำลังเล่นเกมรุกนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็ทำได้ดีครับหากว่าต้อง pressing หรือว่าเล่นกับลายล้ำหน้าในจังหวะสวนกลับในขณะที่ทีมเนี่ยกำลังเล่นเกมรับ
นูนเยสครับยังมีข้อด้อยหรือว่าจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับก็คือในเรื่องของการลงมาทำเกมร่วมกับเพื่อนครับหลายครั้งเนี่ยที่เขาลงมารับบอลได้นะครับแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องต่อบอลกับเพื่อนยังขาดซึ่งการตัดสินใจที่ดีนะครับเช่นไปส่งบอลให้กับเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดนะครับรวมไปถึงการขาดความแม่นยำในการรับส่งบอลกับเพื่อนนะครับยังทำได้ไม่ดีพอทำให้เสียโอกาสในการทำเกมรุกไปนะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นูนเยสนะครับสามารถพัฒนาและก็เรียนรู้ต่อไปได้ในอนาคตครับทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนะครับก็คือข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาร์วิน นูนเยซครับน่าสนใจนะครับว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างสถิติกับลิเวอร์พูลได้ดีแค่ไหนนะครับกับการเปลี่ยนแปลงลีกที่ลงเล่นด้วยจากลีกโปรตุเกสนะครับมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถือได้ว่าน่าติดตามต่อจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับผมเบียร์ OFFSIDE ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับผมใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ